สวัสดีครับเพื่อนๆผม TRABiker อะไรก็ได้นะครับ วันนี้ผมก็มานานนะครับมากับ ซี บี หกร้อยห้าสิบ เอฟ ของผมเองนะครับผม วันนี้ก็ได้ขับมาออกกำลังกายนิดหนึ่งนะครับผม ก็ให้มาไล่มานานะครับ ส่วนรถผมเองก็สามปีแล้วนะครับ ก็มาอยู่กับผมนะครับผม ก็สภาพก็ยังเดิมๆนะครับ ก็จะมีเปลี่ยนแค่ท่อกับกระจกชิลนะครับผม เครื่องก็เหมือนเดิมนะครับผม อืม ส่วนยางผมก็ใช้ของ อ่า มิชเลอร์นะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ หน้าก็ หน้าก็น่าจะเป็นร้อยสิบนะครับ หลังร้อยเก้าสิบนะครับผม สภาพก็ยังเดิมๆ สำหรับความแรงประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม ถ้าคนชอบแรงๆก็อาจจะเป็นตัวพันนะครับ ส่วนผมเองก็ราคาประหยัดแล้วก็ อืม ใช้วิ่งกับพี่ๆเขาได้นะครับ ก็ถือว่าความแรงปกตินะครับผม ไม่เร็วมากเกินไป ส่วนท่อนี่ก็น็อตหลุด <laughs> น็อตหลุด <laughs> ก็เดี๋ยวค่อยไปหาช่างนะครับ อืม ทะเบียนนี่ก็ได้แล้วนะครับ แต่ว่าพอดีมันหลุดหาย ก็ยังไงผมก็จะ ตอนนี้ไปแจ้งความอยู่นะครับ ก็ลงบันทึกประจำวันไว้ทะเบียนหายก็จะได้ไปทำทะเบียนใหม่นะครับ ช่วงฝนตกขับรถไปก็ทะเบียนหลุดหายตอนไหนไม่รู้นะฮะ ขับอย่างเดียว ส่วนเข็มไมล์นี่ผมให้ดูก่อนนะครับ ว้าว แปดหมื่นแปดพันหกร้อยสอง กิโลเมตรนะครับผม เจ้าคือแลนไหลแต่ว่า <laughs> วิ่งอย่างเดียวนะครับคันนี้ ผมว่ารุ่นนี้ ซี บี หกร้อยห้าสิบ เอฟ นี่คนซื้อแล้วก็ขับเยอะนะครับ ผมถือว่าเป็นรุ่นที่หนึ่งราคาแต่ต้องได้ สอง ก็ขับง่ายนะครับ แล้วแต่คนชอบทรงสปอร์ตหรือทรง ทรงทัวริงอะไรประมาณนี้นะครับผม แต่ผมเองก็ชอบแบบนี้ <laughs> ก็ชอบแบบนี้นะครับผม ยังไงเพื่อนๆก็ฝากดู ถ้าดูคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมเองก็จะมีคลิปดีๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันต่อๆไปนะครับ อยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม อยากรู้อะไรกับรถ ซี บี หกร้อยห้าสิบ เอฟ ของผม ผมก็จะจะบอกให้นะครับ ว่าอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับผม ก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับ ใต้คอมเมนต์ ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ